สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเมื่อนี้ลุงนัยมาเที่ยวบ้านพี่น้องครับมาเฮ็ดแนวกินกันครับ มาสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าครับ งามไก่จะได้
โอ้ยไม่ให้ทำเลยไม่ยาย
ไป โอ้ ไก่ล่มไก่ล่ม ไก่กระโดดครับ เอ้ยพี่น้อง
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สองร้อย
ร้อยกิโลเนาะ
สองร้อยกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกร้อยกว่าโลไม่ใช่หรอก
สองร้อยกว่า
ถึงเหรอ
ประมาณสองร้อยสี่สิบ จริง จริงประมาณสองร้อยสี่สิบ
ผมว่าขับรถมันแป๊บเดียวเองนะ
ใช่
ออกสุพรรณเนี่ย
ใช่ไปเส้นนี้ก็ได้เส้นสุพรรณก็ได้แต่เมื่อกี้
สี่หมื่นแสนสี่นี่คือที่ตัดให้ให้ค่าในหน้า คือให้เขา
เอาตรงไหนไปละ
ภาพแรกมันย้อนแสงสารหล่อๆหนึ่งสอง เครอบไม่นอกรอบ
เอาแล้วเมื่อกี้ผมทำไมไม่ได้มีคู่กันนุ้ยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เอาแล้วทำไม
เออไม่ได้คู่เลยอ่ะ
เออเสียเปรียบแล้วเนี่ย
เจ้าอีหลี ลีลาวดี กะฮักคือ
โอเค เยี่ยมครับ
กัน
เอาก็ถ่ายคลิป เจ็บเลย อยากเข้ากล้อง
โอเคโอเคโชคดีโชคดีทุก
จะได้
ครับผมครับผมมาโชคดี
คนนะมีความสุขกัน
ถ่าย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 รูปกับถ่ายรูปกับ
ครับครับ ท้ายปีเก่าครับส่งท้ายปีเก่า
ถ่ายถ่ายรูปกับเดี๋ยว
เอาไปให้แจ้ง
เป็นเรื่อง
เมื่อนี้ลุงนายมี กิจกรรมจับของขวัญกันครับทีมงานครับ ญาติพี่น้องหมู่พวกครับ
มีมะม่วงมาด้วยเหรอ
อ่ามีหลากหลายครับผม ไปไปเบิ่งกันครับ ไม่โปร่งใส <laughs> ไม่จับอยากได้ของตัวเองเขาก็ไม่ให้อีก
ไม่จะไม่โปร่งใส
<laughs>
อืมมาใครจะจับก่อนเร็ว
มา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 
เอาใครจับก่อนใครจับก่อน
บอกก่อนเมื่อกี้ชิ้นนะสองสี่ห้า
หก
หก
หกหกชิ้นพอดีใช่ไหมหกคน
สองสี่หกโอเคหกชิ้น อ่า
ยกน้ำก่อนเด้อ
เอาคุณทะเลใครจะประเดิมก่อน
ฮะ
ช่วยบ่
ฮะ ผมเหรอ
อืม
ผมก่อนก็ได้ผมก่อนก็ได้
เอา ละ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 โอ้ เหรอ
เอาใครจับก่อนเร็วใครจับก่อน
ไอ้ตะคอนจับก่อนเขาเหรอ
จับไปจับ
มา
ครับ
ไปอืม
อ้าว
ดีดีดี
โอ้
ส
ลงเป็นเอกสารว่าลุงไหนจับก่อนเขาเด้อครับ
วัสดีปีใหม่ ต่อจากลุงนะ
ไอ้ล้วงล้วงตัวนี้ ล้วงล้วงนิดนึงล้วงนิดนึงล้วงนิดนึง
เอาเอาเอา
เออ
เอาไม่ไม่ไม่ดูครับ เหมือนจับทหารเลยไหมเอาเอา
ลีลา
ลีลาลีลาเออลีลา
เอา เอาเอาอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะได้มาแล้วเปิดให้หน่อยท่านขุนท่านขุนไอ้นุ่นเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเออ
โอเคครับ ล้วงล้วง
ใครเนี่ย
ใครใครนะ
โอ้ติดแม็กอย่างดีเลยนุ้ยโอ้โหแม็กไว้อย่างดีเลยอ่ะ
เอ้า
อืมแกะออกมาเนาะไปเนาะพีท
ทั้งแม็กทั้ง ทั้งแม็กทั้ง
โอ้แน่นหนึบเลย
ทั้งเทปใส
ปาด
ติดอย่างดีเลย
เอามีดไหม
สวัสดี
ไก่ไหม อ้าวมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วแทมแทมแทม
เลขที่ออก บ่ได้แล้วหายด้วย
ว้าวจับไปจับไป
เกินไป เอาเกินไปจับไป
เอ้ ยมาแล้ว
โอ้
อันนี้ไม่ใส่พี่หยิบใหม่เลยอันนี้อันนี้เอาไว้ข้างนอกก่อนใช่เออไว้ข้างนอกก่อน
ไปข้างหน้าก่อน ไปข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวนุ้ยนุ้ยตัดใหม่นะ
เออ
เนี่ยตามพี่นายตัด
หันนี้หันนี้หันนี้ เออได้แล้วครับ
เอาเอาสองใบสองใบ
โอ้ยสองใบ
เออเอา
ให้เลือกใบหนึ่ง
เอาเอาเอาดึงออกไปเลย อ่า
เอาไหมเอาไหมจับไป
เอามาเอามา
เออ
เอาเอาใบเดียวใบเดียวครับ
เออเออ
แต่ของพี่นาย แต่ของพี่นายจ้อย
เอา
โอเคขวางอีก
ดวง เป็นของเจ้าของอีกก็จับใหม่ละครับ
จับมาอีกแล้วครับ
หืม หูติดหนึบเลยอ่ะ เอา
ไกลไหมไกลไหม
พี่ขุน
เฮ้ย
คุณมอบพี่คุณมอบ
อันนี้ได้จริงได้จริงได้จริง
พี่คุณมอบ
อ่าส่งมอบส่งมอบนะครับ
มาพี่ถ่ายรูปให้ไหม
ส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อย
พี่คุณมอบ
เชื่อกันเชื่อกัน
เออส่งมอบหน่อย
การงานสงกรานต์ใครๆอันนี้คืนไปแล้วให้พี่คุณจับเอาให้นุ้ยเรา
ปีใหม่เออ
อันไหนอันไหนอันไหนของเรา
ใส่คืนไป ไม่ไม่อันไหนดูสินุ้ยนุ้ยเขียนอันไหนของพี่ขุนน่ะ
อ๋อมีคุณอันไหนไม่รู้เอาอ่า
อ่าอันไหนก็ได้สองอันนี้ของเธอของเราเออ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ไหนของเรา
นี่อันนี้ของเราอันสองอันนี้
สามอันไม่ใช่เหรอ
อ่า
สามอันนะ
สองอันเนี่ยเอานี่ก็ได้ให้พี่นายนี่อันไหนก็ได้เอา
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่อ่า
เอาเอา เพราะว่าไม่ได้เขียนชื่อไงนึกว่าจะเขียนชื่อไว้เออเออไปไป
อ่าเอาได้มันไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอก
เออ
อันไหนก็ได้
เก๋เก๋เอามอบมอบ
ครับ
อ่า
พี่คุณจับต่อทีนี้พี่คุณจับต่อ
ครับ
เออขอบคุณครับ
พี่คุณจับต่อ พี่คุณจับพี่อีทต่อกลับกับพี่อีทต่อ
โอ้ประหมเด้อ
เออผ้าห่ม
โอ้
อยากได้แน่ๆเลยว่ะ
แน่
พูดหลายรอบแล้วเนี่ย
ผมเด้อ
เออ อยากได้ผ้าห่มแน่เลย
จะปูเล่นกลางตรงนี้เลย
โชว์ฟอร์ตรงนี้เลยเนาะ
เอ้าขาด
จะเออจะได้รู้ว่า
จะอยากเอ
เออไม่มีสโลงทำไงอ่ะ
เออ
ไม่สลบ
เฮ้ยทำไมขาดลุยจังเลย
พีเอส
พี่อี
เออ ส่งมอบส่งมอบ
พี่อีทมอบพี่อีทมอบมาหนึ่งพี่อีท
อันไหนเนาะ
อีทเลื่อยถูกน้ำผมมันหนึ่งเลยเฮ้ยเออ
เออ เออพี่สีชมพู
อันไหนอันไหน
เฮ้ยอีทอีทใช่เปล่า
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ปะวะ
ใช่ใช่เปล่าวะ
เออส่งมอบส่งมอบหน่อย
อ้าวอ้าวส่งมอบ
เย
เออ
ส่งม้อบ พี่จับต่อ
อ่า
เนี่
คนได้เจอ
ขอบคุณคร
ยั
บ
เรียกอะไรวะคุณเนาะ
อ่า
อยากได้อะไรคะอยากได้อะไร
อยากได้ได้เลือกเอานะ
เออ อยากได้อะไรเลือกเอาเลย
ไอ้กระดูกตรงนั้นนะ
เออ นะเล้งเล้งเหรอ
แกะเลยแกะเลยเป็นของใคร
แกะเลย
แต่ของพี่นุ
เออว่า
โอ้ยเป็นของพี่นุ๊กก็จับใหม่
จับใหม่ครับสละสิทธิ์
อืม
เออเป็นโมฆะเป็นโมฆะ
เอามาวางคืนแล้วก็ได้ของพี่นุ๊กอ่ะ
โมฆะโมฆะ
ติดแน่นหนึบเลยติดหนึบบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ ต้องมีกรรไกรด้วย
พี่โน้ต
ไม่
นอนหนูเหมือนกัน
นี่ค่ะ
มันจะกดคล้ายๆกันนะ
อย่า โอเค อ่ะพี่จับหนูจะหนูจะจับต่อ
อ่า
อืม
อ่า
ของใครเนาะอยากได้ของใครเนี่ย
อ้าว
ได้ที่นอนได้ผ้าห่มแน่เลย
เออพระผมแน่เลย
เฮ้ยได้มาละ
ก็เหลือแค่สามชิ้นเอง
โอ้
รถรถรถ
โอ้ยเธอจะโชว์คอตรงนี้เลยเหรอ
รถรถรถ รถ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 
โอ้คุณตะลีอยากได้ผ้าห่มอ่ะ
รถรถรถ
คุณตะลีอยากได้ผ้าห่มออกนอกหน้ามากเลยอ่ะ
คุณจะเรียนกันฉลอง
หัวข่อย
ฉลองวันนี้
หัวข่อยก็ออกนอกหนาเลยอยากได้ผ้าห่ม
เออ เฮ้ยได้ยินว่า
หัวเจ้าสิฉลองเมื่อนี้
ได้ยินว่าจะได้นี่จะร้องอยู่เดินนี่แหละ
เออ
เออ เดินนี่คือไม่กลางติ้นเลยว่าท่าน
เดินเดิน พี่นุ
รู้เลยว่าของพี่นายมูลค่าแพงกว่าหรือไง
อันนี้นี่ชนะได้นี้
เออ
ใช่ไหมชนะได้นี้นะ
ชนะได้อันนี้
เอาอย่างนี้นะ
หรือไงนุนุชบ้างไง ชนะได้นี้เออ
ชนะนี้นี่ชนะในนี้
เออชนะได้นี้
เอาไหนเอา
เอาใครอยากได้อันไหนเอา
ชนะในนี้นะ
เออ
ชนะได้นี้นะ
เอาเอา
แพ้
ถ้าแพ้ได้นี้นะ
ใช่
ออกพร้อมกันนะออกพร้อมกันนะถ้าออกไม่พร้อมกันเป็นโมฆะนะเออ โทษโทษ
ยันยิงเยาปากกระเป๋ายิง
จบ ได้หมดแล้ว
คุณคุณได้จะร้องเลย
กูเลยกูเลย
คุณต้องฉลองตรงนี้นะ
เออกลางเดินนะโอ้
ว่าแล้วเชียว
อ่ะ
ยเก็บทองลอยเลย
ให้สมกับที่พูดนะ
ส่งมอบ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 
ผมว่า
ส่ง
ส่งมา
ผมว่า
มอบกอดกอดกอดของใครของนั้น
หน่อยหน่อย ไอ้
เออพี่นายให้ก่อนพี่นายให้พี่นุก่อนเออพี่นายให้พี่นุก่อนเออ
ไอ้พี่นายส่งมอบก่อน อ๋อพี่โน้ตได้ได้ไหม
อย่างนั้น โอเค
เออ
เดี๋ยวนะครับส่งเอ่อมองกล้องหน่อย
อู้สมกับคุณตะลีกอดจริงๆกอดพ่อ
เออ มวนครับพี่น้องเมื่อเนี่ยครับ มากินบ้านพี่น้องมาสังสรรค์บ้านพี่น้องครับ อ่ามันดึกแล้วเมื่อไหร่ลุงนายก็จะขอตัวลาไปก่อนครับอ่าแต่ก่อนที่ลาไปลุงนายขออวยพร ครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ดีมีแฮง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย